ครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผม เอี่ยไผ่ล้อมครับผม วันนี้จะมาดูพระปิดตากันบ้าง นี่พี่ลองดูอันนี้พระอะไรเรียกพระอะไร แต่ผมเชื่อนะหลายคนไม่รู้จักนะเป็นพระแบบนี้ พระปิดตาเนื้อแบบนี้ ก็คือพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่านั่นเองพี่ ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ มันจะมีสองอย่างมันจะมีผงพุทธคุณกับผงคุกลัก หลักพิจารณาก็คือนะพี่นะอันนี้เป็นผงพุทธคุณก็คือเขาไม่ได้ผสมรักอ่ะจริงๆคุกลักก็คือเป็นพระผงอันนี้แหละพุทธคุณนี่แหละแต่เอาไปผสมน้ำรักครับผมมันจะเป็นสีดำๆผงคุกลักเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูผงคุกลัก จะลง YouTube จะลงสอนให้ดูพี่อันนี้เป็นผงพุทธคุณ อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงที่พิมพ์ปีกกว้าง ปีกกว้างหลังแบบนะ สไตล์พระชลบุรีไหม ลองดู ปิดตาหลวงปู่เฮี้ยง พี่ลองดูเนื้อดูเนื้อ คือเนื้อก็เขาจะมีมวลสาร ไหมพี่จะมีมวลสาร ยิบยิบยิบไหมดำๆมั่งผสมแดงๆใช่ไหม คือพระแท้เขาจะมีแบบนี้พี่แต่ถ้ามันเป็นพระเก๊ก็จะไม่ใช่ พี่ มันหลักพิจารณาเลยครับทำพิมพ์ให้แม่นพี่ ทำพิมพ์ให้แม่นอันดับแรกเลย เห็นพับแบบนี้อย่างเงี้ย พระหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าแน่นอนสายชลบุรี แล้วพี่ดูหลัก ดูหลักที่ว่าเรียกหลักธรรมชาติดูธรรมชาติดูธรรมชาติของพระ ไหม ธรรมชาติของพระพี่ดูธรรมชาติของพระ มีขี้เรียกว่าขี้ฝุ่นใช่ไหมคราบฝุ่นมีไหมตามซอกตามซอกไหม เนี่ย มันบ่งบอกถึงว่าเป็นอายุพระคือพระมีอายุเก่านั่นเอง ผมจำไม่ได้อันนี้ออก08หรือเปล่าไม่รู้น่าจะออก2508ถึง2510เป็นแล้วผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้ผมรู้ว่าเป็น หลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าแล้วเป็นพระแท้แน่นอนพี่ ไหม เอกลักษณ์ก็คือจะมีหูสะเปาสองข้าง สายชลบุรี นี่เป็นพระเดิมๆนะพี่นะพระบนหิ้งนะตรงนี้ นี่ครับไม่มีอะไรมากพี่หลวงปู่เฮี้ยง ยิ่งเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะยิ่งดูง่ายไหมพี่เห็นไหมเนื้อดำๆผสมก็เรียกผสมผง เม็ดดำๆแดงๆใช่ไหมมันจะผสมเข้าไป อันนี้เป็นหลังแบบ ให้กดหลังแบบปึ้ง จะมีพระแท้ๆนะพี่ดูแต่พูดดูจะมีขอบปิ้นๆเห็นไหมขอบบริเวณขอบข้างๆเนี่ย ปิ้นๆปิ้นๆปิ้นๆเห็นไหม ปิ้นๆขอบๆอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยคือ หลักสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ผมนะหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า ปิดตาปีกกว้าง ตัวนี้ยังไม่แพงมากพี่องค์ประมาณพันมั้งพันกว่าบาท พันกว่าบาท 2,000 อาจจะเป็นพระน่าใช้พี่ ปู่เฮียง พี่ดูไหม มีขอบไหมกดพิมพ์ไหมปินปิน ในหลักพิจารณาพระแท้ ครับผมก็ชอบ พระปิดตาด้วย ว่าบ้านผมอยู่ระยองไงผมก็ชอบพระปิดตาด้วย ดูขอบๆพี่ คือเราต้องพิจารณาได้หลายๆอย่างครับดูธรรมชาติ ดูธรรมชาติของพระดูผิวพระ ดูมวลสาร แล้วเราจะได้พระแท้พี่ เห็นไหมพี่นี่อย่างองค์นี้ผมก็เช่ามาไม่ได้แพงไงพี่นะ เจ้าของเขาขายผมมา100เขาบอกว่าเขาไม่รู้ปิดตาอะไรอ่ะผมก็ซื้อ100พระลึกลับพี่ กินตับกินตับ มีใครมีอยากจะแบ่งผมก็ส่งไลน์มาได้นะครับหรือโทรมาก็ได้พระปิดตาผมชอบเหมือนกันสะสมเหมือนกัน สะสมไปหลายองค์เลยผมชอบ ศึกษาหาความรู้เรื่อยๆพี่ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ขอบคุณมากครับผม